ใบโหระพารับประทานอย่างถูกต้องห่างไกลหมออย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพ ใบโหระพาช่วยคุณได้นะครับ เมื่อรับประทานเป็นประจำด้วยประโยชน์และสรรพคุณดังต่อไปนี้ครับ เมื่อรับประทานเป็นประจำจะช่วยให้การหายใจสะดวกโล่งมากยิ่งขึ้น มีส่วนช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระครับ มีประโยชน์ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย มีส่วนช่วยป้องกันหัวใจขาดเลือด มีประโยชน์ทางอ้อมสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงการกลายพันธุ์ของเซลล์ มีส่วนช่วยลดอาการอักเสบของโรคผิวหนัง มีสรรพคุณทางอ้อมช่วยให้เจริญอาหาร และนอกจากนี้ยังมีประโยชน์มากๆในการช่วยบำรุงและป้องกันปัญหาสุขภาพทางเพศครับ เห็นไหมครับว่าใบโหระพานั้นน่าสนใจเพียงใด ซึ่งถ้าหากคุณชื่นชอบหรือคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมติดตามผลงานและคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ